แห่ช่วยตั้งชื่อแจ็คแฟนฉันเฉลยแล้วเพศลูกคนแรกหลังควงใบหม่อนวิวารับวาเลนไทน์ แฟนๆแห่ช่วยตั้งชื่อแจ็คแฟนฉันเฉลยแล้วเพศลูกคนแรกได้ลูกชายสมใจหลังควงใบหม่อนกิติยาวิวาหวานรับวาเลนไทน์ ผ่านพ้นไปอย่างอบอุ่นและชื่นมื่นสุดๆสำหรับพิธีมงคลสมรสของนักแสดงสายฮาแจ็คแฟนฉันกับนางเอกสาวใบหม่อนกิติยาซึ่งจัดขึ้นที่ร้านครัวริมธาราจังหวัดชลบุรีโดยมีครอบครัวบ่าวสาวรวมทั้งเหล่าพี่น้องในวงการบันเทิงแห่ไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคักหลังจากเสร็จพิธีแจ็คและใบหม่อนก็ได้เฉลยเพศลูกกับแขกที่มาร่วมงานซึ่งทั้งคู่ก็ได้ลูกชายสมใจเรียกเสียงเฮลั่นแสดงความยินดียกใหญ่ซึ่งทางด้านคุณพ่อป้ายแดงได้ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่าได้ลูกชายนะครับแฮชแท็กชื่อน้องอะไรดีครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิชื่อแม็กดีไหมคะมาจากแจ็คบวกใบหมอนน้องใจแอนน้องมังกรยินดีด้วยค่ะชื่อน้อง เอ็ม เจ เลยจ้ามาจากชื่อพ่อแม่น้องใบหยกครับ ผมขอตั้งชื่อลูกพี่แจ็คว่าหมอกเพราะตั้งตามชื่อแม่เขาเดาเอาครับน้อง บี เจ ไหมคะน้องไม้ลูกแม่มอนน้อง เจ บี น้อง เจ บี ยินดีด้วยค่ะน้องนำโชคน้องมังกรทอง